นะครับที่เราคิดว่ามันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะแต่ที่สำคัญก็คือเราก็ต้องมองออกด้วยนะครับมองภาพของตัวฟังก์ชันทั้งหมดภายในบ้านด้วยให้ออกนั่นเองนะครับว่ามันดีหรือมันไม่ดีตรงไหนหรือตรงไหนควรที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงบ้างและเปลี่ยนไปแล้วมันมีผลดียังไงบ้างมีผลลัพธ์ยังไงใช่ไหมครับคือเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกนะว่าถ้าทำไปแล้วแล้วมันยังไม่ได้ดีขึ้นเลยหรือมันยังรู้สึกเหมือนเดิมก็ไม่ควรจะไปแก้ไขเพราะว่าการแก้ไขแต่ละครั้งก็คือต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับและแทนที่จะมีค่าใช้จ่ายในจุดจุดเดียวแล้วเนี่ยก็จะไปมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำกลับมาหรือพวกวัสดุต่างๆที่มันใกล้เคียงกันมันอาจจะเกิดการมีปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นหรือมีการแก้ไขตามมาทีหลังเพราะว่ามันไปกระทบกระเทือนกับตัววัสดุรอบๆการย้ายผนังของเรานั่นเองถูกไหมครับวัสดุที่ว่าก็คือในเรื่องของมีอะไรบ้างครับ อันนี้สมมติเป็นรูปตัดนะครับเป็นรูปตัดมีตัวนี้ข้างล่างก็คือพื้นใช่ไหมข้างบนก็คือตัวฝ้านะครับ ข้างล่างคือพื้นข้างบนคือฝ้า ผนังคือตัวสีเขียวตรงนี้เห็นไหมพอเราย้ายผนังหนึ่งครั้งเนี่ย สิ่งที่จะตามมามันก็คือในเรื่องของ ตัวเห็นไหมตัว พื้นอย่างนึงแล้วตัวฝ้าที่มันกระทบกระเทือนเพราะว่าจุดที่เชื่อมต่อนั่นเองเห็นไหมครับ มันจะมีปัญหาทันทีเดี๋ยวเราลองมาดูบ้านหลังนี้กันนะ ยกตัวอย่างนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นที่มีสเกลใหญ่พอสมควรเลยแหละนะครับฉะนั้นเราต้องมาตรวจดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องดูนะว่าปัญหาเนี้ยมันแก้ไขได้ไหมนะครับคือวิเคราะห์ให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการรื้อหรือก่อนที่เราจะสรุปนะครับว่างานเรามีปัญหาอะไรบ้างหรือเราจะทำอะไรบ้างใช่ไหมดูก่อนว่าถ้าย้ายไปแล้วมันจะเกิดปัญหากระทบกระเทือนหรืออะไรหรือเปล่าเหตุผลในการย้ายเพราะอะไรนะครับเพราะมันมีโจทย์ให้เราคิดหลายๆอย่างนะครับพอย้ายครั้งหนึ่งปัญหาอย่างหนึ่งก็เห็นไหมตามมาแล้วฝ้าก็ต้องแก้ ไม่พอก็ต้องอาจจะต้องรื้อเสร็จแล้วก็ต้องกลับมาทำใหม่อีกแล้วฝ้าของเดิมมันดีหรือเปล่าใช่ไหมถ้าสภาพมันยังดีอยู่แล้วมันกระทบกระเทือนมีปัญหาก็น่าเสียดายเหมือนกันนะครับมาดูบ้านหลังนี้กันนะครับบ้านหลังเนี้ย ข้างล่างคือ before นะครับ ข้างบนคือ after เห็นไหมเห็นความแตกต่างไหมครับ ครับเนาะ เห็นไหมเราเปลี่ยนทั้งในเรื่องของสีนะครับในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆตัวสระว่ายน้ำมาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับก็ปรับเปลี่ยนใหม่ โอเคครับวันนี้มาเข้าเรื่องแรกกันดีกว่าเราพูดเรื่องปัญหาก่อนนะเรื่องของความสวยงามเรื่องของตกแต่งเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับทีนี้ ปัญหาเรื่องแรกนะครับทุกคนสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาทีหลัง การย้ายแนวผนังนะครับบ้านหลังนี้มีฟังก์ชันที่ต้องปรับกันด้วยนะครับก็ในเรื่องของการย้ายแนวผนังของในส่วนของห้องนอนชั้นบนนั่นเองนะครับ เราพบว่าพอเราเข้าไปสำรวจใช่ไหมในบ้านหลังเดิมเนี่ยรู้สึกว่าบางห้องมันยังรู้สึกคับแคบอยู่บางห้องเราต้องการเพิ่มพื้นที่ให้มันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นเพื่อจะสามารถวางเตียงหรือว่าเวลาลูกค้าเข้ามาพักผ่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่อึดอัดนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกันนะตัวนี้เป็นแปลนของชั้นที่2นะครับเดี๋ยวเรามาแกะรอยกันนะบ้านหลังเนี้ยชั้นที่2เนี่ยจะมีด้วยกัน2ห้องนอนแล้วก็2ห้องน้ำนะครับตรงด้านหลังจะเป็นระเบียง ตรงนี้คือส่วนด้านหน้าของบ้านนะครับด้านล่างนะด้านล่างก็คือส่วนด้านหน้าของบ้านเวลาเราหันเข้าไปเนี่ยก็คือจะมี2ห้องนอนนะครับซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับคือตำแหน่งของตัว ผนังของเดิมอยู่ตรงนี้เห็นไหมของใหม่นะครับพี่จะย้ายจากผนังเส้นสีเหลืองเนี่ยไปที่ตำแหน่งของเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ทำให้ตัวห้องนี้มีพื้นที่ มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเจอปัญหาว่าตรงจุดนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของ ความคับแคบนะครับเวลาเราเปิดประตูห้องเข้ามาอะไรเงี้ยจะรู้สึกว่าอึดอัดทันทีเลยฉะนั้นนะครับเราสรุปกันว่า จะย้ายผนังจากเส้นสีเหลืองนะครับตรงนี้ ไปที่ตำแหน่งเส้นสีแดงแต่ที่พี่บอกในช่วงแรกนะครับปัญหาในเรื่องของการย้ายผนังก็คือเราจะมีปัญหาในเรื่องของพื้นนะครับพื้นของห้องนอนเบอร์3กับพื้นของห้องนอนเบอร์4นะครับปัญหาที่ตามมาอย่างต่อไปก็คือเรื่องของฝ้าเพดานของห้องนอนเบอร์3กับเบอร์4ใช่ไหมเพราะว่าฝ้าเพดานเนี่ยตัวผนังของเดิมเส้นสีเหลืองเนี่ย เดี๋ยววาดให้ดูนะครับอันนี้เป็นรูปตัดเนาะเป็นตัวพื้นนะครับตัวฝ้าอยู่ด้านบน ตัวผนังเป็นเส้นสีเขียวเห็นไหมเวลาเราย้ายผนังจากเส้นสีเขียวไปเส้นสีชมพูเนี่ย จะมีปัญหาในเรื่องของ ตัวงานพื้นนะครับที่มันต้องย้ายแล้วก็งานฝ้างานพื้นก็คือปัญหาในเรื่องของตัวกระเบื้องนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวผนังตัวสีเขียวไปชนกับตัวพื้นกระเบื้องใช่ไหมพอย้ายผนังเสร็จเนี่ยตัวพื้นกระเบื้องข้างล่างก็จะเป็นรอยนะครับ พอเราย้ายไปที่เส้นสีชมพูเนี่ยเราก็ต้องไปก่อผนังตัวใหม่ขึ้นมาตัวฝ้าด้านบนที่ตัวผนังสีเขียวไปชนกับตัวฝ้าสีน้ำเงินด้านบนเห็นไหมตัวฝ้าก็จะเป็นช่องโหว่เป็นรูเหมือนกันใช่ไหมพอเราย้ายไปก็ต้องมาแก้ปัญหาเรื่องฝ้าเหมือนกันแต่ ที่เป็นไฮไลท์ที่เป็น key สำคัญเลยนะครับของบ้านหลังนี้ปัญหามันไม่ใช่อยู่แค่นั้นปัญหามันคือ ระดับของตัวห้องนอน พื้นห้องนอนของห้องนอน3กับห้องนอน4ไม่เท่ากันนั่นเองเห็นไหมเพิ่งมารู้เหมือนกันนะครับถ้าเราไม่ย้ายผนังเราจะไม่รู้เลยนะทั้งที่ว่าจริงๆแล้วระดับพื้นกระเบื้องในการปูกระเบื้องของพื้นชั้น2มันต้องเท่ากันทุกห้องถูกไหมเพราะพื้นมันจะเรียบถูกไหมครับแต่พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะเอ๊ะ ทำไมพอย้ายผนังแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าพื้นของห้องนอน4เนี่ยตัวเนี้ย สูงกว่าพื้นของห้องนอน3เห็นไหมแปลว่าอะไรครับปัญหามันเกิดขึ้นจากการเช็คระดับของช่างนั่นเองเวลาปูกระเบื้องเขาตั้งระดับ ไม่เรียบไม่สม่ำเสมอหรือการปรับตัวระดับพื้นตอนที่เทคอนกรีตไม่เท่ากันนั่นเองเห็นไหมมันเลยมีปัญหาเวลาเราย้ายผนังนะครับ นี่เป็นรูปตัวอย่างให้ทุกคนได้เห็นเลยอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้คือห้องนอน3นะครับ ตรงนี้คือห้องนอน4เห็นไหม เกิดอะไรขึ้นครับปัญหาคือเรื่องของระดับตรงนี้ที่พี่บอกใช่ไหมห้องนอน4สูงกว่าถ้าห้องนอน3ต่ำกว่าแล้วที่สำคัญคือเราต้องการจะให้มาอยู่ใน เป็นห้องเดียวกันอ่ะเห็นไหมพอย้ายมาแล้วปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีเลยตรงรอยตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยคือแนว ร่องรอยของตัวผนังของเดิมนั่นเอง แล้วพื้นมันก็เฉียงขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมปัญหาเกิดต่อไปแล้วกลายนั้นเราอ่ะต้องมาคอยตามแก้ปัญหา ว่าจะแก้ปัญหายังไงต่อนะครับ และที่สำคัญอะไรรู้ไหม เดี๋ยวถามต่อดีกว่าครับในนี้มีใครช่วยพี่ตอบได้บ้างนะครับว่าถ้าเป็นคุณอ่ะ คุณคิดว่าคุณจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ โจทย์ต่อไปนะครับทุกคนปัญหาต่อไปของบ้านหลังนี้อีกคือ พี่จะเก็บกระเบื้องตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเก็บกระเบื้องของเดิมด้วยคืออยากจะประหยัดไงไม่อยากจะไปปูกระเบื้องใหม่ถ้าเป็นการปรับพื้นปูกระเบื้องใหม่ก็คือจบถูกไหมแต่โจทย์ของพี่คือเก็บกระเบื้องของเดิมไว้ด้วยนะครับเราจะ ไม่ใช้กระเบื้องของใหม่ทั้งหมดเลยนะทั้งชั้น2นะครับ เก็บกระเบื้องของเดิมไว้ให้ ได้มากที่สุดนั่นเองจะได้ประหยัดงบในการปรับปรุงนั่นเองนะครับตรงนี้ มีใครช่วยตอบได้ไหมครับว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เราจะแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างครับ อันนี้เป็นผนังของใหม่แล้วนะที่ ตรงนี้นะครับเป็นผนังของใหม่แล้วที่ช่างเขาปูย้ายผนังไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ เป็นแนวของใหม่ เดี๋ยววาดพี่วาดเพิ่มให้ดูอีกทีฮะนี่เห็นไหมพอทำมาแล้วอ่ะจะมีปัญหาแบบนี้เลยนะครับ ปัญหาต่างกันเลยนะเห็นไหมจุดตรงนี้แหละที่มีปัญหานะครับ เห็นไหมพื้นระดับมันต่างกันหรือจะทำ built in ปิดครับ เก่งมากเลยครับนี่ก็เป็นอีกแนวทางนึงเหมือนกันนะครับใช่ไหมทำ built in ได้อันนี้คือหนึ่งจริงๆแล้วอ่ะปัญหาแบบนี้มันมีหลายคำตอบนะครับไม่จำเป็นต้องมีคำตอบเดียวก็ได้ถูกไหมซึ่งจริงๆอ่ะมีแนวทางแก้ไขหลายๆแนวทางด้วยกันแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะตั้งโจทย์ไปอีกใช่ไหมว่าเฮ้ยแล้วมีวิธีไหนล่ะที่อะไรครับของนักลงทุนถูกไหมมันต้องเป็น mindset ของนักลงทุนอ่ะคือ วิธีที่ อะไรครับมีใครช่วยต่อมีวิธีไหนบ้างที่ดีที่สุดใช่ไหม และอะไร สวยที่สุดและอะไรครับ ประหยัด ที่สุดนั่นเอง Built-in อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแต่ เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายในส่วนของ Built-in นั่นเองนะครับอาจจะเก็บไว้ก่อนก็ได้นะ เก็บไว้เป็นไอเดียก่อนก็ได้ถ้าเรา ยังนึกคำตอบอื่นไม่ได้ทีนี้ ย้อนกลับไปที่ตัวแปลนนิดนึงทุกคนมาดูตัวแปลนตัวนี้นะครับ สิ่งแรกนะ ที่จะนำพาเราไปสู่ในเรื่องของไอเดียสิ่งแรกที่ทุกคนต้องรู้เลยคือ ขั้นตอนแรกนะครับ วาง layout ของห้องให้เรียบร้อยซะก่อนเราจะได้รู้ว่าตำแหน่งแต่ละจุดหรือตำแหน่งปัญหาเนี่ยมันคือส่วนไหนของการใช้งานนั่นเองนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับสิ่งที่พี่พูดเนี่ย ว่าการวาง layout ของห้องคืออะไรครับห้องนี้เป็นห้องนอนใช่ไหมเราก็ต้องวางตำแหน่งของพวกเตียงโต๊ะ ตู้ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับเราจะได้รู้ไงว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดว่าเอ้ยตำแหน่งที่มันเกิดปัญหาเนี่ยคือมันตรงส่วนไหนของตัวฟังก์ชันการใช้งานนั่นเองนะครับห้องนี้พอดีเลยเตียงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นโต๊ะหัวเตียงเห็นไหมพอด้านนี้ก็คือเป็นอะไรครับด้านที่เราจะย้ายผนังเส้นสีเหลืองนี้คือเป็นผนังทีวีนั่นเองเห็นไหมก็คือมีความกว้างมากขึ้นอาจจะทำเป็นบิวก็ได้ใช่แต่บิวอ่ะมันอาจจะเป็นคำตอบอีกทางเลือกที่มันมีค่าใช้จ่ายสักหน่อยแต่ว่ามันก็ต้องดูรูปแบบถูกไหมครับซึ่งเราไม่มีผิดไม่มีถูกเราอาจจะนำทั้ง2ไอเดียนี้มาปรับใช้ก็ได้ใช่ไหมครับโดยการลองวาง layout ดูก่อนว่าอ้าวถ้าเป็นห้องนอนส่วนของตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงไหนส่วนของโต๊ะทำงานอยู่ตรงไหนใช่ไหมอ้าวส่วนของตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ได้ไหมใช่ไหมครับ ก็แรงเงาไปตรงนี้ทำตู้ปิดได้ไหมปิดไปแล้วเหลือพื้นที่เท่าไหร่เอาเหลือส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้ทำเป็นตู้เตี้ยได้ไหม ตู้เตี้ยก็ได้ไหมก็ทำปิดไปแถมแล้วแล้วตรงนี้ทำเป็นโต๊ะทำงานได้ไหมเอาวางทีวีก็ได้วางทีวีตรงนี้ใช่ไหมเป็นผนังทีวีแล้วตรงนี้ก็ทำเป็น ตัวเก้าอี้ไว้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้เป็นส่วนของพื้นตัวใต้โต๊ะทำงานนั่นเองนะครับตรงนี้เห็นไหมพอจะนึกออกไหมครับ เห็นไหมเราก็เห็นไหมพอเราวางตำแหน่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เริ่มรู้แล้วใช่ไหมภาพมันค่อยๆชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วว่าอ๋อตำแหน่งตรงนี้ปิดแบบนี้นะอ๋อตรงนี้ทำแบบนี้ดีกว่าค่อยๆนึกหน้าตาออกทีนี้พอนึกหน้าตาออกขั้นตอนต่อไปก็คือนึกเรื่องของตัวรูปแบบวัสดุนั่นเองนะครับมันจะค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่พอเราไปนึกภาพตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยว่าเอ้ยทำเป็น built-in ดีไหมเรายังไม่รู้ไงว่า built-in ความหมายของ built-in ตรงนี้มันคืออะไรที่เป็น built-in กันแน่ถูกไหมนอกจากว่าเราต้องมาวางตัว layout ของห้องให้ลงตัวให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะเราจะได้รู้ในเรื่องของตำแหน่งของปลั๊กในเรื่องของการติดตั้งในเรื่องของงานระบบด้วยนั่นเองนะครับในเรื่องของระดับตัวปลั๊กตัวสวิตช์ต่างๆตรงไหนเป็นชั้นวางของตรงไหนเป็นปลั๊กทีวีบ้างใช่ไหมแล้วข้างใต้ข้างล่างเนี่ยควรจะเป็นแบบไหน นั่นเองนะครับ ทุกคนลองนึกภาพตามนะเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่าจะมีตู้เสื้อผ้าในส่วนของด้านบนใช่ไหม ตู้เสื้อผ้าด้านบน หรือโต๊ะชั้นโชว์ด้านล่างก็ได้ทีวีอยู่ตรงกลางนะครับ ทีนี้เราลองมาวาดรูปกันดูนะสมมติตัวนี้เป็นระดับของตัวโต๊ะทำงานใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นส่วนของตู้เสื้อผ้าแล้วเห็นไหมตู้เสื้อผ้าก็สามารถปิดไปได้นะครับ ตรงนี้ก็หายไปแล้ว ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นตัวตู้เตี้ย ตู้เตี้ยก็ปิดขอบตรงนี้แล้วหายไปแล้ว เห็นไหมได้เหมือนกัน อันนี้กรณีที่เป็นงาน built-in ใช่ไหมครับ แต่อาจจะไปยุ่งกับงานเฟอร์นิเจอร์เยอะหน่อยนะ หรือตรงนี้ก็เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ อาจจะเป็นงาน built-in แบบเล็กๆน้อยๆก็ได้ทำเป็นแผ่นเป็นแผง ไม่ต้องแบบว่าเป็นตู้แบบจัดเต็มอะไรแบบนั้นก็ได้ถูกไหมครับ แล้วตรงนี้เราค่อยมาเก็บรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ส่วนที่สมมุติว่าใครที่อาจจะเราตัดประเด็นเรื่องของพวกงาน built-in ไปก่อนนะครับ แต่วันนี้พี่จะมาแชร์อีกไอเดียนะครับ ตรงนี้ก็คือถ้าเราอยากจะประหยัดงบ ตรงนี้ถ้ารวมกันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น โต๊ะทำงานหรือเป็นงาน built-in ดูจากงบแล้วตรงนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 เลยนะครับ ถ้าเป็นงานของช่างเฟอร์นิเจอร์ที่เป็น built-in นะครับ หรืออาจจะปาเข้าไป 70,000 ด้วยซ้ำไปนะ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับรูปแบบแล้วก็ตัววัสดุที่เราเลือกใช้นะครับ แต่เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าขอบแนวนี้เป็นส่วนของพื้นที่ผนังหน้าทีวีซึ่งเราก็สามารถดีไซน์ได้หลากหลายรูปแบบอยู่ที่ว่าแบบไหนจะ ประหยัด มากกว่ากันนั่นเองใช่ไหมครับ แต่วิธีสมมติว่าเราลบภาพ built-in ไปก่อนนะ built-in ค่อยมาว่ากันอีกทีก็ได้จะทำเป็นรูปแบบอื่นหรือซื้อแบบลอยตัวจะมาวางหรืออะไรก็ได้ แต่วิธีที่จะแก้ปัญหาตรงร่องรอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมทั้งแถบเลยนะ สำหรับพี่เนี่ยตอนนี้มีอยู่ด้วยกัน2วิธีก็คือแก้ปัญหาตรงที่ขอบพื้นอย่างเดียวเนี่ยว่าทำยังไงนะครับ ส่วนตรงอื่นงานตกแต่งอย่างอื่นก็ค่อยไปว่ากันนะครับ แต่ข้อแรกในเรื่องของปัญหาในการย้ายผนังตัวฝ้าก็อาจจะเก็บฝ้าไปตามปกติได้เลยนะครับ ปิดรอยตัวแนวที่ไปแตะด้านบนใช่ไหมแต่ปัญหาของตัวนี้นะครับ ถ้าเรายังใช้กระเบื้องของเดิมไม่ปูไม่ทับ แล้วก็ที่คุณพัฒน์บอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่าถ้าเราไปทำตรงนี้คือเราไม่รู้ไงครับว่าในขั้นตอนของงานก่อสร้างที่เขาทำตัวบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่ตอนแรกใช่ไหมเขาวางตัวแผ่นพื้นระดับไม่เท่ากันไหมมันเลยไปทำให้ดันระดับพื้นของห้องนี้ให้มันสูงขึ้นใช่ไหมมันเลยทำไม่เท่ากัน หรือว่า ตัวพื้นในการวางแผ่นพื้นเนี่ยระดับของแผ่นพื้นอาจจะเท่ากันก็ได้ แต่อาจจะไปต่างกันตรงที่ตัวปรับพื้นคอนกรีตใช่ไหมครับว่าของห้องด้านซ้ายเนี่ยสูงกว่าห้องของทางขวาหรือเปล่า เวลาเขาปูกระเบื้องมันเลยไม่เท่ากันใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นไปได้ แต่เราไม่รู้ไงเพราะเราเป็นคนมารีโนเวททีหลังใช่ไหมครับ ใช่ไหมเลยไม่อยากไปสกัดหรือไปทำให้ตัวพื้นโครงสร้างมีปัญหาตามมาได้ไม่ดีสกัดแล้วตัวพื้นสำเร็จรูปมันอาจจะร้าวมันอาจจะพังแล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่เข้าไปอีกถูกไหมทำให้ตัวโครงสร้างของเดิมมีปัญหาแล้วก็อันตรายมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับวิธีการแก้ปัญหาของพี่นะครับ ในส่วนของระดับพื้นที่ต่างกันนะคือวิธีแรกตรงนี้พื้นของเดิมใช่ไหม พื้นของเดิมตรงนี้เอาสีอะไรดีครับตอนนี้ ของเดิมตรงนี้มันมีร่องรอยอยู่แล้วก็มีส่วนต่างอยู่นะครับก็คือพี่จะใช้วิธี ปูกระเบื้องปาดเฉียงเลยแต่ปัญหาสำคัญก็คือที่เราตั้งโจทย์ไว้แต่ตอนแรกใช่ไหมว่ากระเบื้องของเดิมก็คือของเดิมเราจะไม่รื้อออก แล้วก็กระเบื้อง ของใหม่นั่นเองที่ต้องหาให้คล้ายๆเทียบสีกับกระเบื้องของเดิมซึ่งพี่เชื่อว่าถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้ แต่ของเดิมน่าจะเป็นสีเรียบนะครับ ลายแบบออกสีเบจครีมนี่น่าจะหาไม่ยากแต่มันอาจจะเหลื่อมๆกันบ้างก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตำแหน่งตรงนี้มันอยู่ใต้โต๊ะทำงานใช่ไหมครับแล้วเผื่อว่าเราอาจจะมีงานเฟอร์นิเจอร์หรืองานบิวเนี่ยเข้าไปปิดด้วยเนี่ยมันอาจจะแบบเนียนๆได้นั่นเองนะครับมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ส่วนที่เป็นโถงทางเดินที่เห็นชัดนั่นเองมันเป็นพื้นที่ด้านล่างของตัวโต๊ะนะครับตาม แนวยาวตลอดนี้เลยมันก็เลย คิดว่ามันสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับเห็นไหมพอเราแก้ไขปัญหาเฉพาะจุดตรงนี้ มันกลายเป็นว่า ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้เยอะมากนั่นเองนะครับอันนี้เป็น วิธีแรกนะครับ ต่อมาเป็นวิธีที่2วิธีที่2ก็คือ สีอะไรดีครับ เอาสมมติเขียนทับของเดิมดีกว่านะเอาวิธีที่2สมมติว่าเอาพื้นตรงนี้ดีกว่า เอาพื้นตรงนี้นะครับเอาพื้นต่างระดับกันอยู่ใช่ไหม เขียนต่อจากรูปเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับวิธีที่1นะอันนี้วิธีที่2อยู่มุมนี้นะครับวิธีที่2ก็คือ พื้นของเดิมมันเป็นอาจจะเป็นเฉียงๆใช่ไหมครับเพราะว่าระดับของตัวนี้สูงกว่าตัวนี้ต่ำกว่าใช่ไหม อาจจะใช้ พื้นของเดิมเป็นตรงนี้แล้วกันพื้นของเดิมเป็นร่องรอยตัวแนวผนังอยู่ตรงนี้นะ ใช่ไหมครับอาจจะพอกปูนขึ้นมานะครับตรงนี้พอกปูนให้ตรงตามจุดที่สูงก่อนนะทางซ้ายเสร็จแล้วใส่ เล็กไหมครับมองเห็นไหมเดี๋ยววาดขยายอีกสักหน่อยดีกว่านะ ให้เห็นชัดๆกันไปเลยเอาเห็นความหนาชัดๆนะครับ อันนี้ส่วนที่ต่างกันนะครับอันนี้ส่วนที่สูงนะตรงนี้ส่วนที่ต่ำอยู่ทางนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็น ปูนของเดิมนะครับสีเขียวเป็นของเดิมเราพอก ของเดิมที่มันต่างกันใช่ไหมเราพอกมาให้เต็มนะครับให้เต็มแล้วก็จบมาหักกันที่ตรงนี้ พอกขึ้นมาเต็ม ใส่ตัว คิ้วนั่นเองนะครับเห็นไหม พวกคิ้วสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ เพื่อเชื่อมรอยต่อระหว่างตัวพื้นที่สูงกับพื้นตัวต่ำนั่นเอง ตรงนี้ก็สามารถหาได้พวกคิ้วพวกสเตนเลสต่างๆหรือคิ้วอลูมิเนียม ก็ได้หรือคิ้วที่เป็นแบบทำเลียนแบบเป็นสีตัววัสดุที่เป็นสีอื่นๆก็ได้นะครับที่ใกล้เคียงกับตัวสีของกระเบื้องซึ่งเดี๋ยวนี้คิ้วพวกงานแบบนี้ที่เป็นโลหะหรือเป็นตัวแบบนี้ที่เป็นตัวพลาสติกอะไรเงี้ยก็มีหลายสีอยู่นะครับอยู่ที่เรานะว่าเรา จะเล่นแบบกลืนกับตัวสีของกระเบื้องหรือเปล่าหรือว่าจะเอาแบบที่เป็นตัดกันเลยเป็นตัวอลูมิเนียมสีบรอนซ์แบบด้านๆอะไรก็ได้นะครับตรงนี้นะแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าตัวรูปแบบนั่นเองนะครับเห็นไหมเนี่ยก็เป็นวิธีอีกวิธีนึงนะที่เราแก้ไขปัญหาหรือว่าเราเก็บงานที่ไม่เรียบร้อยเฉพาะตรงนี้นั่นเองแต่ที่สำคัญนะครับวิธีที่2ที่เป็นในเรื่องของตัวคิ้วหรือเป็นตัวคิ้วของงานกระเบื้องเนี่ย เราต้องเช็คก่อนนะครับว่าตัวระดับของพื้นส่วนที่สูงกับส่วนที่ต่ำเนี่ยต่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าเราควรเลือกใช้คิ้วขนาดเท่าไหร่หรือประเภทของคิ้วหรือตัววัสดุที่จะมาเก็บเนี่ยแบบไหนที่มีความเหมาะสมมากที่สุดนั่นเองนะครับอาจจะต่างกัน2เซนไหม1เซนไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องให้ช่างเขามาเช็คหน้างานกันอีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะครับเห็นไหม พอเสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถจบงานได้เลยมันก็ดูกลืนๆเนียนๆไปนะครับ เห็นไหมพอจบเรื่องพื้นแล้วมันก็สบายใจไปได้เลยทีนี้อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะเอาอะไรมาวางด้านบนหรือมาปิดตัวร่องรอยตรงนี้นะครับมันจะได้กลืนๆไปกับตัวห้องนั่นเองเห็นไหมมันก็เห็นผลลัพธ์ได้เลยทีนี้พอเรานึกได้แบบนี้แต่ละวิธีใช่ไหมครับว่าแต่ละวิธีใช้งบประมาณเท่าไหร่ถ้าใช้คิ้วอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าใช้กระเบื้องแบบปาดเฉียงอยู่ที่เท่าไหร่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราเข้ามาใช้งานตัวห้องจริงๆนะครับถ้าเราไม่ก้มไม่จับผิดไม่อะไรแบบนี้เราแทบจะไม่ได้สังเกตเลยถูกไหมเพราะมันอยู่ข้างใต้ไงแล้วเราก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับข้างใต้มากอยู่แล้วเวลาเรานั่งทำงานอะไรก็แค่แทบจะสอดขานั่นเองหรือว่าเราใช้พื้นที่ตรงนี้ เป็นตัวซอยชั้นวางของหรือวางรองเท้าเก็บรองเท้าอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับถ้าเป็นห้องพักตามแบบตามโรงแรมหรือตาม ห้องชุดต่างๆนะครับพื้นที่ข้างใต้ส่วนนี้อาจจะเป็นไว้วางรองเท้าไว้สำรองนะครับที่ไว้ใส่อยู่ในห้องนั่นเองเห็นไหม ได้ไอเดียไหมครับทุกคนในข้อแรกนะครับ เห็นไหม วิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆที่ใช้วัสดุแบบว่า หาซื้อได้ง่ายๆนั่นเองนะครับเพราะวัสดุนี้เราก็คุ้นชินอยู่แล้วใช่ไหมคือไปใช้ตามเหลี่ยมมุมตามผนังต่างๆห้องน้ำต่างๆเคาน์เตอร์ต่างๆพวกนี้แต่เราเอามาปรับใช้ย้ายตำแหน่งลองเอามาพลิก แพลงดูนั่นเองนะครับแต่เราต้องรู้หลักการแนวคิดก่อนให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นห้องไหนๆหรือปัญหาไหนๆก็ตามนะถ้าใกล้เคียงแบบนี้เราสามารถนำ เคล็ดลับ หรือวิธีการนะครับ ขั้นตอนการกระบวนการคิดเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับส่วนอื่นๆได้ ทั้งหมดเลยนะครับ ในกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องฟังก์ชันของตัวผนังห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะใช้ข้างใต้ เนี้ย ข้างใต้พื้นตัวนี้นะครับ เห็นไหมตัวพื้นระดับที่ตัวสูงกว่าเนี่ย เป็นอีกวัสดุหนึ่งเลยก็ได้เห็นไหมแล้วก็ใช้วัสดุมาเชื่อมนะครับ ต่อ เป็นตัวคิ้วเชื่อมต่อวัสดุนั่นเองเห็นไหมมันก็ไม่แปลกไงบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยในห้องนอนหนึ่งห้องเนี่ยมันก็ต้องเป็นวัสดุตัวเดียวกันทั้งหมดจริงๆไม่จำเป็นนะครับ เราสามารถพลิกแพลงได้ หรือเปลี่ยนวัสดุก็ได้เป็นการแบ่งแยกโซนพื้นที่นั่นเองเห็นไหม โซนพื้นที่ของส่วนที่นอน พื้นที่ของส่วนนั่งเล่น พื้นที่ของส่วนทางเดินอะไรเงี้ยสามารถแบ่งสีแบ่งวัสดุได้นะครับ อยู่ที่ไอเดียแล้วก็อยู่ที่ปัญหาว่าเฮ้ยปัญหาในเรื่องของงานรีโนเวทมันคืออะไรและเรามีวิธีการใช้แนวคิดในเรื่องของการออกแบบมาช่วยแก้ปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับ แต่ที่สำคัญคืออะไรครับถ้างานแบบนี้ คือในเรื่องของตัว ระดับที่เท่ากันนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ของทางเดินอยู่ที่ปลายเตียงถูกไหมตรงนี้นะครับ ถ้าระดับไม่เท่ากันอาจจะสะดุดได้ หรือถ้าต่างกันนิดหน่อยๆเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีตัว วัสดุอย่างอื่นที่เป็นตัวเฉียงนะเดี๋ยวนี้นะครับทุกคนมันจะมีตัวปรับวัสดุด้วยนะครับ ปรับตัวระดับอ่ะ มีใครเคยรู้บ้างนะครับ ใน แก้ปัญหาในเรื่องของพื้นระดับพื้นที่แตกต่างกันนะครับ มันจะมีคิ้วตัวปาดเฉียงด้วย กรณีที่ว่าตรงนี้เป็นพื้นลามิเนตใช่ไหมครับ ตัวด้านบนนะ เห็นไหมตัวนี้พื้นลามิเนต และตัวนี้เป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้เห็นไหม มันจะมีตัวคิ้วที่ปาดเฉียง เป็นตัวเชื่อมวัสดุ แล้วก็เป็นตัวปรับระดับให้ทำให้รู้สึกว่าไม่ได้มีขอบแบบหักมุม ไม่งั้น สะดุดนิ้วเท้าแตกได้นะครับ เลือดออกนะเดินเดินแล้วเลือดอาบเลย เอาตกใจว่าทำไมเลือดมาจากไหนนะครับ เดินสะดุดพื้นห้องนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นงานปล่อยเช่าเห็นไหมทุกคน ถ้าเป็นบ้านหลังเนี้ย ถ้าเป็นบ้านปล่อยเช่า เห็นไหมมันก็ลูกค้าก็จะมีปัญหาเขาก็จะแบบร้องเรียนหรือว่าโวยวายได้ใช่ไหมครับ ว่าเอ้ยทำไมคุณทำแบบนี้เห็นไหมแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ มันจะได้แบบ ลื่นไหลไปได้นั่นเองนะครับ จะได้รู้สึกว่าไม่สะดุดนะครับ ตรงนี้